มาหรอยๆกับเมนูข้าวไก่กรอบซอสน้ำปลาสูตรร้านดังกันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ไก่กรอบซอสชุ่มฉ่ำหรอยๆฟินๆเหมือนกินที่ร้านเลยค่ะเพื่อนๆวัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้แอนก็ขึ้นไว้เพื่อนๆแล้วนะคะหวานแล้วก็ไปทำกันเลย ไก่ที่ใช้วันนี้เป็นส่วนสะโพกนะคะแอนก็จะเลาะกระดูกออกเลาะกระดูกออกเสร็จแล้วจากนั้นก็ใช้มีดกรีดตามยาวของเนื้อไก่แบบนี้เลยนะคะ เวลาเอาไปทอดไก่ก็จะได้สุกง่ายค่ะเพื่อนๆทำไก่เสร็จแล้วก็มาหมักไก่กันเลย ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาค่ะหมักไว้สิบนาทีจากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเย็นสามช้อนโต๊ะ ขย้ำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็นำไก่ไปทอดได้เลยค่ะ เวลาทอดให้ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ เวลาทอดแอนก็จะกลับด้านไปมาเรื่อยๆค่ะ ไก่ทอดของเราจะได้สุกเหลืองกรอบทั่วกัน สีของไก่ทอดของเราก็จะมีความสีเหลืองเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอสีเหลืองกรอบแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ไก่สุกสีเหลืองกรอบน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ตักไก่ขึ้นพักไว้ก่อน จากนั้นก็เตรียมไปทำซอสน้ำปลาของเรากันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะค่ะ คนซอสให้เหนียวคนประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะตักข้าวสวยร้อนๆเตรียมเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะเพื่อนๆ วางไก่ทอดกรอบๆของเราลงไปบนข้าวแบบนี้เลย แล้วก็ราดซอสน้ำปลาหอมๆของเราลงไปบนตัวไก่เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้เมนูข้าวไก่กรอบซอสน้ำปลาแบบร่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆ